สวัสดีครับสงครามยูเครนแอดมินติดตามข่าวมาปีกว่าก็วิเคราะห์ไปตามสถานการณ์วิเคราะห์ล่วงหน้านี้ด้วยซ้ำเช่นเดียวกับสงครามพม่าสงครามอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานรวมถึงตาลิบันด้วยนะครับคนที่ติดตามแอดมินจะรู้ว่าแอดมินเนี่ยพูดตามจริงวิเคราะห์ด้วยเหตุผลส่วนสงครามยูเครนแอดมินแจ้งให้ทราบแล้วว่าแอดมินจะไม่เข้าข้างรัสเซียแต่ว่าจะวิเคราะห์ตามเหตุผลนี้เหมือนเดิมแอดมินไม่คาดหวังว่าฝ่ายที่เชียร์รัสเซียจะมาชื่นชอบคลิปแต่ว่าแอดมินคาดหวังว่าคนที่ต้องการเหตุผลและก็ความจริงเนี่ยจะเข้าใจสถานการณ์นี้มากขึ้นแอดมินจะพยายามอธิบายนะครับถ้าชอบในเรื่องราวและก็เหตุผลเนี่ยก็สนับสนุนแอดมินด้วยการกดติดตามได้ก็เพื่อต่อสู้ในรูปแบบของคนประชาธิปไตยนะครับ สถานการณ์ที่ทำให้รัสเซียเสียงดังขึ้นมาในตอนนี้คือการต่อสู้ที่เมืองบาร์กมุตหลังจากมีข่าวว่าทหารแวกเนอร์สามารถยึดหมู่บ้านที่อยู่ห่างจากเมืองบาร์กมุตสองกิโลเมตรได้แต่ว่ากองเชียร์นี่โพธนาว่าสามารถยึดเมืองบาร์กมุตนี้ได้แล้วซึ่งจริงๆแล้วยังไม่ใช่นะครับก็ยังต่อสู้กันอยู่ใจเย็นๆถ้ารัสเซียยึดเมืองบาร์กมุตได้ก็จะเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ในรอบหกเดือนไม่แปลกที่รัสเซียเนี่ยจะต้องการขนาดนั้นรัสเซียต้องการโมเมนตัมก็เพื่อแสดงเห็นว่ารัสเซียเนี่ยยังสู้ได้หลังจากที่พ่ายแพ้มาหลายครั้งนะครับ ส่วนแผนสันติภาพจากจีนหรือว่าใครก็ตามในตอนนี้ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรนี้มากนักเพราะรัสเซียยังต้องการเอาแต่ใจตัวเองนี่เหมือนเดิมจะเอาสี่แคว้นของยูเครนนี้ให้ได้โดยไม่สนใจกฎหมายระหว่างประเทศนะครับในส่วนของแผนสันติภาพจากจีนถ้าเราเจาะลึกๆจริงๆหรือว่าพิจารณาดีๆแล้วนะครับมันเป็นการหาทางลงให้กับรัสเซียให้รัสเซียนี้ถอนทหารออกไปแลกกับการยกเลิกการคว่ำบาตรแน่นอนว่ารัสเซียไม่เอานะครับเพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้วรัสเซียเนี่ยต้องการดินแดนสี่แคว้นก็คือโดเนตสลูฮันสก์ซาปอริเซีย แล้วก็เคอร์ซอนถ้าเป็นแบบนั้นสงครามก็ต้องดำเนินต่อไปและก็ไม่รับรองชัยชนะของรัสเซียนะครับส่วนตัวแอดมินมองว่าสี่แคว้นเนี่ยมันมากไปถ้าเอาเฉพาะติ่งของดอนบาสบางทียูเครนคงตัดสินใจง่ายขึ้นแม้ว่าปากของยูเครนจะบอกว่าจะไม่ให้สักตารางนิ้วก็ตามนะครับ มีรายงานข่าวออกมาว่ายูเครนเนี่ยเห็นด้วยกับแผนสันติภาพของจีนมันก็เป็นปกติของยูเครนต้องรับความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายนี่อยู่แล้วนะครับแต่ว่ายูเครนคงไม่ถึงขั้นไปเอออกับจีนนี่ทุกเรื่องเพราะจีนไม่ได้พึ่งพาได้ขนาดนั้นแต่ว่ายูเครนหวังจะได้ทุกอย่างที่ขอจากตะวันตกอันนี้ก็คงไม่ได้เหมือนกันนะครับปัญหาของรัสเซียก็มีในการบุกยูเครนเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องแผนของรัสเซียแล้วในตอนนี้ถ้ารัสเซียยึดยูเครนได้รัสเซียนี่ยึดไปนานแล้วปัญหาเรื่องอาวุธก็มีจริงนะครับปัญหาเรื่องกำลังพลของรัสเซียอันนี้ก็มีจริงโดยเฉพาะกำลังทางอากาศซึ่งเราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ารัสเซียเนี่ยใช้กำลังทางอากาศนี้ไม่ได้ส่วนปัญหาของยูเครนคืออาวุธไม่พอที่จะผลักดันรัสเซียนี้ออกไปได้ ยูเครนต้องการอาวุธแต่ว่าปัญหาคือตะวันตกเนี่ยกลัวว่ายูเครนจะเอาไปโจมตีในเขตของรัสเซียซึ่งยูเครนก็ไม่รับประกันนะครับมันเลยส่งผลถึงการส่งอาวุธและก็ต้องยอมรับว่ายูเครนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันตะวันตกไม่กล้าให้มากนักยูเครนก็พยายามแก้ปัญหาเรื่องการทุจริตปลดเจ้าหน้าที่ระดับสูงนี่หลายคนแต่ก็ยังแก้ไม่หมดนะครับมันก็เลยทำให้ความไว้วางใจยูเครนไม่ได้สูงมากนักแล้วก็อีกอย่างตะวันตกเนี่ยต้องการให้มีการเจรจาโดยที่ไม่ให้ยูเครนเสียเปรียบบนโต๊ะเจรจาตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่ายูเครนเนี่ยจะสู้ไหมแล้วจะเอาอย่างไร มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เงื่อนไขของตะวันตกในการช่วยยูเครนเนี่ยทุกประเทศเขียนไว้แบบเดียวกันว่าจะช่วยเท่าที่จำเป็นนะครับอันนี้หมายถึงเท่าที่ยูเครนนี้จะสู้แต่ต้องไม่เกินขอบเขตของยูเครนมันขึ้นอยู่กับยูเครนแล้วว่าจะนิ่งแค่ไหนจุดยืนนี่คืออะไรเอาแต่ใจตัวเองนี่ไม่ได้ยิ่งยูเครนจะมาหวังพึ่งจีนยิ่งไม่ควรไว้วางใจนี่ขนาดนั้นอย่าสับสนตอนนี้ยูเครนเนี่ยร้อนรนมากขึ้นนะครับทางฝ่ายรัสเซียก็เก็บปัญหาเหมือนกันแต่ว่ารัสเซียเนี่ยเก็บอาการได้ดีกว่ายูเครนตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีปัญหานี้ทั้งคู่อยู่ที่ว่าใครจะอึดกว่ากันเท่านั้นเองการรบในฤดูใบไม้ผลิจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยชัดเจนขึ้นเราต้องรอดูต่อไปนะครับ